สอง action
พี่น้อง ลูกเต้าทั้งเด้าดากทั้งบ่ได้เด้ามายืนรอคิวทาน
ไปใส่ที่นี่
ไปเล่นบ้าน
จะไปเล่นบ้านลมจ้ะ
ไปเล่นบ้านลม
เขาจะมาหัวงอกก็จะเป็นบ้านลบ ฮะ
หมวยไป
บ้านหมอย มีหมอยไป
ยังไม่มีจ้ะ
โอเค เราจะไปไหนกันคะ ไปไหนกันครับผม
จะไปบ้านลม
บ้านลม ไปเล่นบ้านลม ไปเฝ้าไปครับนั่งค่อยมาหลายเห้าไป
ดีที่มีนาริตะ ไม่มีนาริตะ
ของมาฝากแม่ด้วยนะลูก
จ้า
ได้ไหนล่ะ ห้องน้ำนี่บอก ไม่มีหมออกก็ล่ะ
ของแนวมีตั้งไหนบูข่อยเป็นคือ
ไปทางไหนกับบอ แล้วก็ไปเล่นให้มันเสร็จแล้วก็รีบมา ลอดใต้เวทีหนีไปนี่ ไปบ่เจ๊ต่อไปซื้อกินอยู่บ่ ไปซื้อกินอยู่บ่
บอส บอสจะมุดยังไงบอส
ไปก่อน
ถ่ายคลิปเฉยๆครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งคู่เลยเนี่ยขอฟังชื่อก่อน คนนั้นน่ารักจังเลยเป็นใคร
เนี่ย
สวัสดีค่ะหนึ่งสามช่ำ
เอ่ ย สวัสดี
นี่
ป้าแจ๋วเหรอลูกป้าแจ๋วเหรอลูกป้าแจ๋วเหรอลูก
ไปเล่นบ้านลมค่ะอยู่บ้านลม
ก่อนไปเล่นบ้านลมขอป้าอุ้มสักทีหนึ่งได้ไหมก่อนไปเล่นบ้านลมขอคุณป้าอุ้มทีหนึ่งก่อนได้ไหม
เป็นแท้ๆ
เอาไม่ได้เหรอคะเอาไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
อยากไปมากแล้วอยากไปแห้งแล้ว
เหรอ
ไปเล่นวันล้ม
บ๊ายบายกันก่อนงั้น
บายบายก่อนบายบายค่ะขอเดี๋ยวดูกลับมานะคะไปเล่นแป๊บเดียว
แล้วกลับแล้วกลับมาถ่ายรูปกันนะคะ
ได้ไหมคะ
โอเค ขอจังรูปนะคุณย่าถารอบเบอร์หนึ่ง หนึ่งสอง
ยิ้มนะลูกยิ้มนะ
อันนี้ ยิ้มหวานแล้วไปเลยเนี่ยสาวช่ำ โยกัน
นั่นไง ไปลูกไปเล่นบ้านลม
ไปแห้งแล้ว
ไปก่อนเดี๋ยวจะไปทางข้างหลังก่อน
ครับผม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปห้าสวัสดีคุณตาก่อนลูก ได้ล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณตาก่อนสวัสดีค่ะ
เก่งมาก หนาวไหมเนี่ย
หนาวค่ะเย็นจ้อยๆไป เย็นจ้อยๆ ทางนี้ลูกอย่าไปห้องขายตัวไม่เร็ว
ทางออกทางเดียวกัน
ทางนู้นค่ะนี่ไงบ้านบอลอยู่นี่
โอ้ยผู้สาวนาริตะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะไปเล่นบ้านบอลค่ะ
โอ้ยจะดูทำไมลูกมันหนาว
โอเคเดี๋ยวมา
เราจะกินนมข้นกับป้านะ
ค่ะเดี๋ยวพ่อแม่
โอเคไหมคะ
ถ่ายรูปนะคะมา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 ทั้งเอามาทั้งแก๊งเลยค่ะ
ส่งให้แม่ด้วยแม่จะโพส
โตเกียวไม่ได้มาค่ะอยู่กรุงเทพค่ะ <laughs> มาแต่พี่สาว โอ้กระเพาะปลาที่หอมแท้
ดีครับ โอ้เดี๋ยวมาแวะร้านนี้ ครับผม
ไอ้อย่างนี้เขาอย่างนี้เขาลองหมอลำเหรอ หมอลำไม่มีหน้ามือของหมอลำ จะเล่นสปริงเกอร์จะเล่นอะไร ให้นมแพ้ไหมล่ะให้ไหม ให้นมแพ้ไปให้นมแพ้ไปให้ไหม ยังไงเป็นไงเขาลำบวงสรวง เขาเขาไหน เจนนี่บอก พี่พี่นี่นะ สามคนนะ สามคนครับผม
ครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
นี่ค่ะ โอ้อันไหนพอดูซิมันจะหล่นไหม ไป ก็จะเราเอาภาคกลางตรงนี้ ไป โอเค ที่ไหนดีนะ ขึ้นมือกับพี่ก่อนไหมดึงดึงก่อนไหม โอเคเดี๋ยวเขาบอกให้ นั่งลงก่อนนั่งก่อน โอ้ กองเสือน่ะคือโดดก้อนนองใช่ปะ
โดนเป็นตะขาบเนี่ย
น้องเข้าไหนน้องมัน เอาน้องเดี๋ยวพี่ให้น้องขึ้นด้วยนะเบาๆก่อนนะ เอา ต้องการขึ้นดิลูก ขึ้นไหนเอาเอาไปนี่เหรอ ไปน้องไม่กล้าขึ้นไหนเอาขึ้นนี้แล้วกัน ให้แต่เราขึ้นนี้ น้องย่าน เราจะมาขึ้นที่นี่เหรอคะโอเคแต่พี่พี่ตามมา
อันนี้เราต้องขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ไม่ ส่องอยู่ส่องอยู่ตะแกรงก็ได้
เอาซองซองเฉยแล้วเออ
เออ
ไป ขึ้นไปรถ
เข้าไปเลยลูก
เข้าไปเลยค่ะ
พ่อรอนี้
เออ ภาพสวย ภาพสวย มุมชัด
หนึ่งไปแล้วน้องไปเตะสอบ รองเท้าลื่นไหมถอดรองเท้าไหม มันเหมือนในหลวงพี่ทอน โอเคพอเดี๋ยวให้ไปเดินแล้วบ้านี้ พี่แกมถอดรองเท้าแล้วมันลื่นนะพี่แกมน่ะ ถอดรองเท้าแล้วมันลื่นเด้อ มาฝ่อลูกพี่น้องก็คนไม่ลูก คนไม่ลูกลูกสามเมื่อนี่ เมื่อนี่ลูกสาม ลูกสามคน เอาเด้ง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  เอาเดินไปข้างในไหมไปดูที่เขาสไลด์ได้ไหม ไป
มันก็เล่นกับตัวนี้
มันขึ้นมาทางนี้สิมันขึ้นฝั่งนี้สิ มันขึ้นบ่ได้อ่ะ มันขึ้นมันขึ้นทางไหนลูก มันขึ้นบ่ได้ได้บ่ยังไม่ อ้าวไป มันขึ้นบ่ได้บ่ยังไม่นะ ขึ้นบ่ได้ลูก ไปดูพี่พี่มาแล้วพี่มาแล้วไปสั่งดูพี่แล้ว one two three <laughs> พี่ขึ้นถูกทางไหมไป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 ลงมาคู่กันไป พี่แกพี่เตอร์ไป ใส่ด้วยให้น้องหน่อยน้องน้องกล้าขึ้นไหมน้องอ่ะ น้องกล้าขึ้นไหม น้องดูดูเฉยเหรอ โอเคงั้นน้องแกดูอยู่ข้างล่างนะ พี่มาเลย พร้อมยัง เฮ้ย เฮ้ยอ่ะคนต่อไปมาเลย ฮึบอุ้ยปลา คือมาไก่แต่พวกนี้ไหม เออ คนนี้ล่ะ คนนี้ไม่ขึ้นล่ะ
เล่นมันนี้
ยาย โอ้ยกูยังไงนี่ อ้าวนับเลยในตานับพี่หน่อยนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โอเค โอ้โห หนูขึ้นนี่ไหม พ่ออุ้มขึ้นไหมพี่แกมอุ้มน้องขึ้นได้ไหมอ่ะ
อะไรจ๊ะ
น้องอยากใส่ด้วยอะไรเล็กเนี่ย
มันต้องไม่ขึ้นทางนี้
ฝั่งนั้นมันไม่มีที่ขึ้นอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้เป็นเป็นไม่มีไม้ เป็นเป็นแบน โอ้ย โอ้ย ถอดถุงเท้าตัวลูกถอดถุงเตียนทั้งมามันจะประเมิน
แต่มันมืด
อ่ะไป โอเค ฮึบว้าย เอาไหมเอาอีกไหม อ่ะพี่คอปเตอร์อุ้มขึ้นหน่อยแล้ว อุ้มน้องขึ้นหน่อยโอเค อ่ะ หนึ่งสองสามบุ้ม <laughs> เอาอีกปะ เอาอีกไหมคะ ข้างหลังมันขึ้นมาได้ลูกไม่มองขึ้น เอฟ ซี
โตหรือยังเนี่ย
เอฟ ซี บุกไทยรวมถึงของเล่นเลย
จังเลย เฮ้ยพี่ฟังทุกวันเลยร้องเพลงเพราะมากใน TikTok น่ะ กลับแล้วนะ นะคะ
เดี๋ยวพาน้องไปแวะกินน้ำส้มนะ
เจอกันสองครั้งแล้วนะเราเนี่ย
ที่ไหนครั้งแรก
ครั้งแรกที่ไหนที่ไอ้วัดอะไรนะที่มางานฟรีอ่ะ
บอก
กระบินที่อยู่ในป่าเลยนะ
บอก อ๋อ นานแล้ว
ไม่นานเดือนเดือนไหนที่มางานบุญแจกข้าวใครแล้วจำไม่ได้แล้ว
เหรอ พร้อมยังคะไปเลย โอเคนะครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อี พี นี้นะครับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับผม ไฮตะหนึ่งจองจ้ำ โอ้ยโอ้ย ชุ่มนี่เนาะ ชุ่มนี่คือมอนเนาะชุ่มสามคนนี่เนาะ